มาเลยข้าวส่งท้ายในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ไปเลยในหอการค้าจังหวัดภูเก็ตกันบ้างรวมอบจเนี่ย ภูเก็ตนะครับรวมขับเคลื่อนภูเก็ตสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกนะครับ Phuket Health Expo นั่นเองครับ โดยที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเข้าไปกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลภูเก็ตนะครับนายเรวัตอาริยบนายกอบจภูเก็ตเป็นประธานเปิดงานนะครับนะอันนี้ก็จัดขึ้นนะครับ Connect the Dot Phuket International Trade Fair นะครับ Phuket Health Expo โดยมีนายกองศักดิ์ขูพงศกรประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนเข้าร่วมก็จะจัดขึ้นระหว่างยิบเท่ใช่ไหมเรแต่ว่าจนถึงยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเพื่อแสดงศักยภาพด้านของสุขภาพนะครับของเมืองภูเก็ตนะครับให้ภูเก็ตสามารถต่อยอดเป็นอีเวนต์ระดับโลกสร้างกลุ่มพันธมิตรสินค้าบริการด้านสุขภาพ
ค่ะ
ครบวงจรเลยนะครับถือเป็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของจังหวัดภูเก็ตให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลครับ
อืม โดยภายในงานค่ะ เขาก็มีสินค้าและก็มีเทคโนโลยีจากนานาชาติ และก็หอการค้าทั่วประเทศมาจัดแสดง รวมไปถึงมีสินค้าและก็บริการจากสมาคมด้านสุขภาพต่างๆของจังหวัดภูเก็ต
อืม
หน่วยบริการแพทย์แผนไทยก็มีนะคะ มาให้บริการเกี่ยวกับการตรวจวินิจฉัยโรค การจ่ายยาสมุนไพร และการตำรับยาปรุงเฉพาะรายนะคะ เพื่อเป็นการรักษาโรคทางเลือกทางการแพทย์ไทยนั่นเอง รวมไปถึงมีบริการหัตถการค่ะ รักษาแล้วก็ฟื้นฟูโรคด้วยการนวด มีการประกอบสมุนไพร อบสมุนไพร มีสินค้าชุมชนระดับ ห้า ดาวจากทั่วภูเก็ตเลย แล้วก็มีการจัดแข่งขันจัดดอกไม้ลอยน้ำในอ่างสปาด้วย แล้วก็ได้มีการมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะการแข่งขันรางวัลชนะเลิศค่ะ ก็คือได้แก่ทีมเอ่อทีมทรานทาราสปอร์ตเนี่ยค่ะ
อืม
ได้รับเงินไป ห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็มี gift voucher เป็นทริปล่องเรือมูลค่าหมื่นหนึ่งโด แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
อืม
ได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาท แล้วก็รองชนะเลิศอันดับสองเงินรางวัล สองพัน บาท แล้วก็มี gift voucher ทริปล่องเรือ
อืมนะครับเอากิจกรรมดีๆที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
อืม